คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกลิง หญิง คนไหน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะนำเสนอ
By the time you listen to this,
ธัมมัง นามัจจามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อายุตนังสังฆัง
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว
By the time you listen to this, seven years will have passed.
อ่าผมขออนุญาตกราบนมัสการ พระอาจารย์จอมนะครับแห่ง
นักปฏิบัติธรรมวัดป่ามหายานบ้านทุ่งปง
ครับผมแล้วก็ขอกราบ สวัสดีอาจารย์สมบูรณ์ไทยกลางซึ่งท่านเป็นฆราวาสของสายพ่อท่านวันมนโส จังหวัดตรังนะครับ
ครับผม
แล้วอีกท่านหนึ่งนั่นคือเนนดอยเมืองตรัง
ครับ
ท่านเป็นผู้ศึกษาสัพพวิชาของสายเขาอ้อเมืองตรังนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมา เปิดประเด็นถามเกี่ยวกับเรื่องเครื่องราง ซึ่งมีแฟนรายการเขาโทรมาถามทางรายการมนต์พระเวทนะครับว่า ตะกรุด ที่เป็นเครื่องรางเนี่ย เขาใช้ได้เฉพาะกิจในระยะสั้นๆจริงเท็จเพียงใดผมขออนุญาตเริ่มจากฆราวาสก่อนแล้วกันนะคืออาจารย์สมบูรณ์ไทยกลาง
ครับผม
ขออาจารย์ลองพูดสักนิดหนึ่งครับ
Namo Ratnai Traya Namo Aryajana Sagaram Deru.
ตามความรู้สึกและตามความตามที่ผมได้ร่ำเรียนมาครับ
ครับ
มันใช้ได้ตลอดไป
ครับ
ไม่ได้เป็นชั่วลักษณะขณะหนึ่งขณะใดหรือเป็นเวลา
ครับ ครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ
เพราะ ตะกรุดเนี่ย อักขระ อาคมที่เอามาลงในแผ่นตะกรุดหรือผ้าหรืออะไรก็ตาม
ครับ
มันจะเป็นของพระพุทธองค์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะไม่เสื่อมคลายไปไหน
ครับ อืม
มันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติเท่านั้นว่าปฏิบัติจริงหรือไม่เชื่อถือหรือไม่
ครับ
ทำดีหรือไม่
ครับ
เพราะอาจารย์วันมณโฉเคยพูดไว้ว่า มีเวทมนต์คาถาไว้ปาตัว
ครับ
ถ้าทำชั่วคาถาพาไม่ไหว
อืม
มีรูปพระผ้ายันป้องกันภัย
ครับ
ต้องอาศัยความดีเราเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำดีแล้วได้ผลประโยชน์หมด
อันนี้ ครับ
ถ้าทำชั่วแล้วอะไรก็คุ้มไม่ได้
ครับ อันนี้
เพราะฉะนั้นไม่ใช่
อันนี้เป็นเป็นที่อาจารย์สมบูรณ์ไทยการได้ให้ความรู้ตอนนี้ลองมาฟัง ฆราวาสสายเขาอ้อสายทางเมืองตรังนะฮะอย่างเนนดอยเนี่ย ซึ่งเนนดอยเคยคุยหลังไมค์กับผมไว้ว่า ตะกรุด ก็เปรียบเสมือน เหรียญคณาจารย์
เหมือนเหรียญกันอาจารย์
อ่ะเราลองขยายความได้นิดหนึ่งครับ
การลงตะกรุดเนี่ยกับ หรือตะกรุดปั๊มที่เคยพูดไว้กับตอนหลังรายการนะ
ครับ
ว่าเหรียญ เกจิเขา ปลุกเสกมาเหรียญก็ปั๊มมาเหมือนกัน
ครับ
ปลุกเสกเข้าไปเหมือนกันเหมือนกับยันที่ลงตะกรุดนั่นแหละ ตะกรุดจะปั๊มหรือเขียน เขาก็ไม่เสื่อมเพราะเป็นพระธรรมของพระพุทธองค์ที่เอามาเรียบเรียง เพื่อลงบรรจุลงไปในตะกรุด แล้วมันอยู่ที่คนใช้ไม่ได้อยู่ที่ วัตถุ
ครับ
มันอยู่ที่ดีชั่วอยู่ที่คนใช้ไม่ใช่อยู่ที่วัตถุ คือความเสื่อมมันเสื่อมที่คนวัตถุไม่เคยเสื่อม
อืม
ไม่จำเป็นในการใช้เฉพาะ ระยะเวลาหนึ่งหนึ่งไม่จำเป็น
ครับ
ของที่ไม่เสื่อมคือไม่เสื่อม
อืม
วัตถุมงคลคำว่าเสื่อมไม่มีคำว่าเสื่อมแต่ว่าคนอย่างที่เสื่อมมากที่สุดคือจิตใจคน
อ่า
จิตใจคนนั่นแหละที่คนที่เอาไปใช้คิดว่าเสื่อมมันก็เสื่อม
ครับ
แต่วัตถุมงคลไม่จำเป็นต้องเสื่อมของเขาเพราะถ้า ถ้าคุณคิดว่าเสื่อม คือพระธรรมที่แฝงอยู่ในเลขอักขระเลขยันต์ พระธรรมเหล่านั้นคือคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้านั้น ก็ เท่ากับใครว่าเสื่อมก็เท่ากับคำว่าของเขาเสื่อมด้วย
อืม
เลขยันต์ผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าเสื่อม
ไม่ว่าจะเป็นลายมือจารก็ดีหรืออักขระ
ปั๊มก็ดี
ที่ปั๊มลงไปก็ดี
ครับไม่เกี่ยวถ้าถ้าคิดว่าปั๊มไม่ขลังแล้วเหรียญ หลวงพ่อหลังเหรียญยันหลวงพ่อที่ปั๊มยันแล้วคุณจะคิดยังไง คิดว่าไม่ขลังด้วยเหรอ เพราะเหรียญบางเหรียญหลวงพ่อเนี่ย เขาก็ประจุไว้ดีแล้วมันอยู่ที่จิตใจของอยู่ที่อำนาจจิตของการบรรจุเลขยันบรรจุอาคมลงไป ก็เหมือนกับ ถ้านึกถึงเอาเหรียญเอารูปหลวงพ่อออก แล้วก็เหลือเฉพาะยันคงไว้ก็เท่ากับแผ่นยันแผ่นหนึ่งเหมือนกับแผ่นตะกรุดนั่นแหละ
อืมนี่คือมุมมองของเดนดอยเมืองตรังนะครับ
ครับผม
ผู้เป็นผู้ศึกษาสรรพวิชาเขาอ้อสายตรังนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมจะให้ลองไปฟังมุมมองของพระเดชพระคุณพระอาจารย์จอมนะครับ ในฐานะที่ท่านก็เป็นศิษย์ของพ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือ พระอาจารย์มองในประเด็นนี้อย่างไรครับพระอาจารย์
ก็ขอเจริญพรญาติโยม ผู้ที่มีความสนใจ และก็ ผู้ที่ใฝ่หาอยากจะหามาไว้ติดตัว
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ ถ้าดีมันก็ดีหมด แผ่นยันไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันที่เขียนหรือแผ่นยันที่ปั๊ม เพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรวันยังค่ำมีค่าทองอยู่ที่ไหนก็เป็นทองวันยังค่ำ อาตมาไม่ได้พูดคำหยาบนะขี้อยู่ตรงไหนมันก็เหม็นวันยังค่ำ เพราะนั้นของพระพุทธเจ้านี่เป็นของดีล้วนทั้งสิ้น พระพุทธเจ้านิพพานไปหลายปี แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ายังยังคงกระพันและชาตรีอยู่ในความรู้สึกของคนที่มีความศรัทธาและเลื่อมใสตรงนั้นไม่ใช่ว่าอยู่แวบหนึ่งแป๊บหนึ่งหมดไป เพราะนั้นเนี่ยเลขยันต่างๆจึงมีมนต์ขลังเพราะเลขยันเหล่านี้เป็นมนต์ขลังที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ในสูตรต่างๆและเอามาขีดมาเขียนก็มีความคงกระพันและก็มั่นคงแข็งแรงเหมือนกับศาสนาของเรา
ครับ แล้วในฐานะที่อาจารย์สมบูรณ์ไทยกลางเองนะได้ มีโอกาสได้รับใช้พ่อท่านวันมนโส ในช่วงที่ท่านท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
ครับผม
อาจารย์เองก็ได้เป็นผู้ที่เขียนอักขระเลขยันต์ด้วย
ครับผม
และทำตะกรุด ที่เป็นอักขระเลขยันต์นั้นด้วย
ไอ้ตะกรุดนี้ผมก็ได้ทำในตำราของอาจารย์วันแต่ว่าไม่ได้รับจากมืออาจารย์วันโดยตรงเพราะตอนนั้นผมยังเป็นเด็กมาก
ครับ อืม
แต่ ลุงของผมเป็นพี่ของบิดาเป็นเป็นศิษย์ของอาจารย์วันก้นกุดตั้งแต่เป็นเณรจน
ครับ
เสียชีวิตในพระไม่ได้สึกเลย
ครับ
แล้วก็มาองค์ที่สองก็เป็นอาจารย์พลัด วัดธรรมิโส
ฮะ
เป็นลูกศิษย์เอกของอาจารย์วันด้วย
และเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์สมบูรณ์ด้วย
เป็นครูบาอาจารย์ของผมด้วย
อืม
เลยก็นึกว่า ผมก็เป็นลูกศิษย์ของสายอาจารย์วัน
ครับ
เพราะว่านับถืออาจารย์วันเวลาผมทำอะไรผมจะออกชื่อหลวงปู่ทวดแล้วก็อาจารย์วันพ่อท่านศรีทันพ่อท่านคลาย
ครับ อืม อืม
นี่ที่ผมนับถือสุดยอด
ครับ
ว่า เป็นพระที่เก่งที่สุดเป็นเกจิที่เก่งที่สุดมี ศีลธรรมที่สุดและวาจาก็พูดอย่างแน่นอน เราต้องเอาตรงนี้มาปฏิบัติเอาของคนดีมาปฏิบัติไม่ใช่เอาของคนที่ว่าไม่ดีมาปฏิบัติเพราะฉะนั้นมันไม่เกิดผล
ครับทีนี้ผมขออนุญาตถามทั้งสามท่านเลยนะฮะจะเริ่มจากพระอาจารย์จอมก่อนแล้วกันว่าการจารอักขระลงบนแผ่นโลหะธาตุ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันเป็นผ้าก็ดีหรือโลหะธาตุเนี่ย เราจะต้องมีการกำหนดจิตลงไปในอักขระด้วยหรือไม่เริ่มจากพระอาจารย์จอมมาฮะ
การลงอักขระไม่ว่าจะลงบน บน ผืนผ้า หรือบนแผ่นใดๆทั้งสิ้นที่เขากำหนดขึ้นมาว่าให้เขียนได้เราต้องกำหนดจิตว่าการที่เราจะลงไปเนี่ยเราใช้จุดประสงค์อะไร
นะ
จุดประสงค์ก็คือหนึ่งเมตตาหรือคงกระพันแต่คนเอาไปใช้แล้วก็จะบอกเขาว่าในทั้งนี้คงกระพันหรือเมตตาแต่ว่าจะเมตตาหรือคงกระพันมันอยู่ที่คนใช้นั้นเอาไปใช้ว่าศรัทธาเลื่อมใสขนาดไหน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราคิดว่าของเมตตานี้ถ้าคงกระพันสู้หน่อยช่วยหน่อยก็คงกระพันได้
ครับ
ที่แท้จริงของนั้นเป็นของเมตตาหรือของที่เมตตามันคงกระพันคือพูดได้ว่าคำสอนของผู้เจ้าทั้งหมดที่ผู้เจ้าสอนไว้ในคัมภีร์ต่างๆในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นคาถาที่คงกระพันทั้งหมด
ครับ
แม้ว่าเราเอามาอ่านก็คงกระพันเราเอาไปเขียนเป็นยันก็คงกระพัน
อืม
เราไปวางไว้ที่หนึ่งที่ใดก็แล้วแต่คงกระพันแต่ถ้าเรามาปฏิบัติให้มันดีให้มันอยู่ให้มันรอดให้มันปลอดให้มันภัยให้มันสว่างจิตใจสงบคงกระพันทั้งหมดแหละ
ครับ อืม
นะก็คือเป็นคาถาของพระเจ้าอยู่แล้ว
ครับ
ตรงนี้
และในมุมมองของเนนดอยล่ะครับ
ว่าการ
ในประเด็นเมื่อกี้ที่ว่าถ้าเกิดในการที่จะเขียนลงบนผ้าก็ดีหรือโลหะธาตุ ก็ดีเนี่ยเราต้องมีการกำหนดจิตลงไปในการเขียนด้วยหรือเปล่าครับ
ต้องกำหนดจิตแน่นอนครับ
อืม
อักขระการขีดการเขียนลงไปแต่ละตัวแต่ละเส้น ก็มีการ กำหนดจิต เรียกสูตรเรียกนามตามตำรา เพื่อ ให้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไป เพื่อมารักษา เลขยันต์เหล่านั้น
ครับ
แล้วก็อธิษฐานให้ ท่านรักษาเลขยันต์และให้รักษาคนที่เคารพบูชาด้วย เมื่อคนใดเกิดความศรัทธาเนี่ย ก็ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็บังเกิดขึ้น
อืม
และก็ เรื่องความเสื่อมผมเชื่อว่าไม่มีความเสื่อม
ครับ
เพราะว่า เปรียบพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะไม่มีตัวตนไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติเอาไปปฏิบัติได้เนี่ยความขลังย่อมบังเกิด เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบตะกรุดกับหูพิษ จะเอาไป เดินข้ามจะเอาไป โยนที่ตกกระปรกหรือว่าเอาไปลอดนู้นลอดนี้
ครับ
งูพิษเหล่านั้นเอาไม้กัดก็ยังตาย
อืม
ก็เหมือนกันกับพระธรรมพระพุทธเจ้า ไม่ว่าเอาไปตั้งที่ไหนหรือทำยังไงก็ไม่มีคำเสื่อมคำว่าเสื่อมแต่ว่าอยู่ที่คนเอามาใช้
อืม
ตะกรุดนั้นก็เหมือนกันเป็นกุศโลบายธรรม บางอย่างบางคนไม่เคยรู้ว่า อักขระแต่ละตัวแปลว่าอะไร
อืม
แต่ว่าเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าอันเนี้ยคือความขลังอันเนี้ยคือความศักดิ์สิทธิ์ บางคนบางคนก็เชื่อว่าคงกระพัน
ครับ
บางคนก็เชื่อว่าเมตตามหานิยม แต่ที่จริงแล้วเป็นกุศโลบายธรรม แต่ละอาจารย์สมัยโบราณเขียนพระธรรมไว้ใน เป็นโลหะเป็นตะกรุด บางอย่างเขียนเป็นธรรมะเฉยๆแต่คุณเอาไม่ใช้คุณเอาไปใช้มัน นึกว่า อาจารย์ เขียนเรื่องคงกระพันให้โดยใช้ภาษาโขมภาษาต่างๆให้มันดูขลังก็เกิดความศรัทธาเลยได้เชื่อ ว่าขลังความขลังมีจริง
อืม
แต่ที่จริงแล้วพวกตะกรุดพวกเครื่องรางคือกุศโลบายธรรม ให้คนได้เอามาแขวน แขวนไว้เพื่อเป็นสานุสติ ให้รำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เขาสอนอยู่
ครับ
เมื่อจะไป บางทีเขาจะไปฆ่าคนอยู่หรือว่าทำผิดทำบาปอะไร แต่ว่ามันหนักคออ่ะมันหนักคออยู่ นึกถึงเอ้ยมันเกะกะเอ้ยมันกีดพอก้มดูถึง เออพระของอาจารย์กูอยู่เว้ยอย่าทำ
อ๋อ
นั่นคือกุศโลบายธรรมในการให้การแขวนเครื่องรางหรือตะกรุด จริงๆตะกรุดเนี้ยถึงสรุปได้ผมสรุปให้ได้ว่าไม่มีคำว่าเสื่อมและไม่ได้ใช้เฉพาะทางเฉพาะ ระยะเวลาเท่านั้น
ครับ
ครับผม
ทีนี้ลองไปฟังมุมมองของอาจารย์สมบูรณ์ไทยกลางนะที่ถือว่าเป็นเป็นคารวะอาวุโส จากที่ทั้งสองท่านได้พูดมาน่ะอาจารย์สมบูรณ์อยากจะเสริมอะไรลงไปลึกกว่านั้นอีกไหมฮะ
ก็ไอ้ลึกมันก็ ผมก็ตรวจสอบไม่ได้ว่าอะไรมันลึกกว่า
ครับ
อะไรมันตื้นกว่า
ครับ
แต่ความสำคัญมันเหมือนกับสามเณรน้อยที่พูดออกมาแล้วว่ามันอยู่ที่ผู้รักษาหรือผู้ที่ใช้
ครับ
เพราะผม เคยได้ยินคำสั่งสอนหรือคำพังเพยของพระอาจารย์ท่านเนี่ย แกไม่ได้สอนพระคาถา ให้ลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์นำไปใช้ได้ผล
เอ่ยนามท่านได้ไหมฮะ
เป็นนิทาน
มันก็เป็นนิทานประกอบครับแล้วถ้ามันเป็นเกจิจริงๆก็บอกว่าเป็นเกจิของทางภาคอีสาน
อ่าครับ
และพูดภาษากลาง
ครับ
แต่ว่าการผู้ฟังเนี่ยเป็นลูกศิษย์ต่างใต้
ครับ
มันฟังแล้วมันไม่ชัดอ่ะ
อืม
เลยไปกราบพระอาจารย์อยู่ทุกวัน
อืม
ว่าขอ ความรู้ที่มันสำเร็จได้ทุกอย่างอ่ะทำอะไรก็ได้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ขอให้พระอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้อ่ะ
อืม
อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ครับ
ไม่ได้บอกเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้รู้
ครับ
แต่เลยวันหนึ่งก็ไปเคใน ข้าวเนี่ย
ครับ
ให้ให้พระอาจารย์
ครับ
แต่อาจารย์พอมาจะนั่งอ่ะ จะนั่งฉันฉันฉันเพลอ่ะ
ครับ
มีกับข้าวสำรับมันเต็มอยู่ที่นั่งเขาเลยพูดว่าที่ตั้งยังมันไม่ตั้งมาตั้งที่กุนัง
ครับ อืม
ที่ตั้งยังไม่ตั้ง
อ่า
แต่มาตั้งที่กุนัง
อ่า
ไอ้ลูกศิษย์เนี่ยความเออออกนางนางต่างๆเนี่ยโอ้มันมันเป็นบาลี
เป็นภาษาพระ
มันเป็นภาษาของ พระพุทธเจ้าแล้ว
ครับ
เลยเอาไปปฏิบัติอะไรก็กูว่าอย่างนั้นแหละที่ตั้งยังมันไม่ตั้งมาตั้งที่กุนัง
อืม
เดินไปเจอรังไอ้ไอ้ตัวต้อครับถาง
อืม
ตัวตัวต่อตัวต่อ
ป่า ควันพัวต่อควันทั้งรังแบกมาหาอาจารย์เลยอาจารย์นี่กระถางอาจารย์ดีจริงนะ
ครับ ครับ
อาจารย์ดีจริงนี่ไม่ไม่ทำอะไรผมเลย
ครับ
ไอ้ที่ตั้งยังไม่ตั้งมาตั้งที่กูนั่งเนี่ย
อ่า
มันก็นับถือมาตลอดมันก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นกลนโยบายที่ง่ายนับถือ คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้แท้จริงไม่คลุดไม่โอนเอ็น
ไอ้ ไอ้ยึดมั่นถือมั่น
ยึดมั่นมั่นคงจะเป็นทั้งนั้นเลย เป็นทั้งนั้นเลย
ถ้างั้น ทั้งสามท่านเนี่ยกำลังจะบอกว่าอักขระที่เป็นภาษาของบาลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านทรงทรงได้ อ่าอุบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคำสอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
เป็นคำสอนคำสอน
มีพลังบางอย่าง โดยด้วยมนตราของของอักขระเองใช่ไหมฮะ
ใช่
มี
มันมีมันมีมีอยู่แล้ว
มีครับ
อ่า
มีอยู่แล้วในตัวของมันเอง
ผมขอเริ่มจากพระอาจารย์จอมมีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมฮะ
ก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามโนปุพังธรรมาคมังมโนเสถังมโนมายัง
ฮะ
เห็นที่ใจรู้ที่ใจสำเร็จที่ใจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วมันสำเร็จที่ใจเราทั้งนั้น
ครับ ที่ผมเปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมากับทั้งสามท่านเนื่องจากด้วยด้วยหนึ่งพระอาจารย์จอมนะฮะท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่สำนักสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยท่านก็ได้จารแผ่นอักขระยันลงในเหรียญพระพุทธเจ้าย่างบาทด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็ทางเนนดอยก็ทำ อ่าจานยันนั้นด้วยลงในพระพุทธเจ้าย่างบาทด้วยแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องยัน
อืม ต่างๆ
ตะกรุดอุ้มลุม
คุณลุม
อ่าส่วนทางของอาอาจารย์สมบูรณ์ที่อยู่ทางขวาของคุณผู้ชมเนี่ยก็ทำตะกรุด คาดแคล้ว ของสายพ่อท่านวันมานโส เราก็เลยเอาทั้งสามท่านนะมานั่งมองต่างมุมซะเลยในฐานะที่แนวเดียวกันก็คือการเขียนอักขระยันต์ ซึ่งอย่างที่ทางแฟนรายการได้มีการเปิดประเด็นขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดผมถามว่า ถ้าเกิดอยู่ๆผม หรืออาจารย์ท่านใด มาช่วงจังหวะอารมณ์งั้นอ่ะ
ครับ
ไม่ได้บริกรรมหรือไม่ได้ใส่พลังลงไปอย่างเขียนไป ถามว่าตะกรุดอันนั้นจะมีชีวิตไหม หรือมีอานุภาพหรือมีพลังไหมฮะ
เขียนการเขียนอ่ะ
การเขียน
เขียนเฉยๆแล้ว
โดยที่มีอักขระเป็นเป็นอักขระของทาง
แล้วแล้วแล้วเขาให้ไปใช้หรือยัง
เขาก็มอบให้ไปเอออย่างนั้นว่าอ่ะ
มันอยู่ที่ศรัทธามันอยู่ที่ศรัทธา
ลูกศิษย์ลูกหาท่านหนึ่ง แล้วอยู่ลูกศิษย์เออเฮ้ยพอท่านอ่านะ
อ่ามันอยู่ที่ศรัทธา
อ่า
ศรัทธาว่าเขาศรัทธาหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ได้เขียนอะไรแต่ว่าบางทีหลวงพ่อเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไป
อืม
เขียนเฉยๆนะโมพุทธายะแต่ว่ามันเป็นพระธรรมเป็นในนามไง นะเนี่ยคือพระกุตันโตโมพระโกนาคมพุทธพระกัสสปะ ตัวตาคือพระพุทธโคดมตัวยะพระศรีอริยเมตไตร ไม่จำเป็นต้องเสกถ้าศรัทธาอย่างแรงกล้าก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ก็คือถ้าพูดให้ให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้า
เนี่ย
ศรัทธาในพระธรรม
ฮะ
ศรัทธาในพระสงฆ์
ครับ
ผู้ทรงศีลอะไรก็ดีหมดบอกแล้วอะไรก็ดีทั้งนั้น
อืม
นะให้เราทำดีเราอยู่ที่ไหนก็ดี
ครับ
เราไปทำที่ไหนก็ดีไปปฏิบัติที่ไหนก็ดีอยู่จังหวัดตรังเราก็ดี
ครับ
อยู่เชียงใหม่เราก็ดี
ครับ
อยู่ขอนแก่นเราก็ดีให้เราทำตัวดี
อืม
ยันบางตัวที่เขาเขียนเขียนเสร็จแล้วหล่อหลอมลงไป
เป็นพระธรรมไหม
สิ่งที่ดีมันก็ดีอยู่วันยังค่ำเหมือนอาตมาพูดว่าเพชรเป็นเพชรวันยังค่ำเป็นเพชรน้ำหนึ่ง
อืม
ไม่ว่าตกอยู่ในตมอยู่ไหนก็
ไม่ว่าจะตกในภาวะหนึ่งภาวะใดก็เป็นเพชรวันยังค่ำ
อืม
ทองอยู่ที่ร้านก็มีค่าดังทอง
อ่า
ให้ญาติโยมเข้าใจตรงนี้ก็พอแล้ว
โอ้คุณผู้ชมผมขนลุกเนี่ย
เพราะฉะนั้นทองที่จะแท้หรือจะเด็ดหรือจะไม่เด็ดมันอยู่ที่ใจของเรา
อืม
อะไรก็แล้วแต่สำเร็จที่ใจทั้งนั้นพระพุทธเจ้าสำเร็จที่ใจ
ครับ ครับ
เราทุกคนที่เอาของไปใช้ไม่ว่าจะเป็น ของขลังเหรียญครูบาอาจารย์ต่างๆมันอยู่ที่ใจเราทั้งนั้น
อืม
อยู่ที่ใจ
พ่อแม่ของเรานี่ขลังประดังดุจเหมือนพระสงฆ์เพราะนั้นเนี่ยพ่อแม่ของเราเนี่ย ผ้าชายผ้าถุงเนี่ย ให้พระไปเขียนนะโมพุทธายะเนี่ยเอาไปใช้เถอะคงกระพันชาตรีอยู่ที่ไหนมีคนนั้นตลอด
มันอยู่ที่ความเชื่อแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่ความเชื่อของเราศรัทธาคือความเชื่อเพราะนั้นญาติโยมถ้ามีความศรัทธามีความเชื่อแล้วจงให้เชื่อเถิดในความปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์เกิดอ่ะ
ให้บังเกิดขึ้นในชีวิต
อ่าฮะก็เหมือนคำสโลแกนของรายการนะฮะมีศรัทธา
อ่า ใช่
ถ้าปาฏิหาริย์เกิด
บารมีปาฏิหาริย์เกิดนะฮะ
ใช่
อาจารย์สมบูรณ์มีอะไรจะเสริมนะฮะเห็นอาจารย์ทำท่าแล้วเออ
แกบอกว่าการเขียนอักขระทุกตัวให้พยายามอย่างเดียวตัวอักษรผิดไม่เป็นไร แต่เรียกตัวอักขระให้มันถูกลงไปเขียนผิด เขียนสมมติว่าเขียนตัวชออย่างนี้แต่เราเขียนเป็นตัวจอจานแต่ว่าอ่านว่าจอมันก็ถูก
ครับ ครับ
จะบอกนี้แต่ข้อสำคัญเส้นยันทุกเส้นเปรียบเสมือนสายรบของพระพุทธองค์
ครับ
และ เป็นสายเส้นเอ็นของพระพุทธองค์
เออเส้นเอ็น
แล้วเป็นกระดูกของพระพุทธองค์เป็นเนื้อหนังมังสังของพระพุทธองค์ทั้งสามสิบสองประการ
จาก
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ของอาจารย์ที่เป็นตัวธรรมะที่เอามาเขียนลงไปในตะกรุดหรือพระหรือของขลังอันใดก็ตามพยายามอย่างเดียวอย่าให้ตัวอักขระไปทบเส้นยัน
ฮะ
ถ้าไปทบเส้นยันถือว่ายันนั้นไม่ขลังเท่าที่ควร
มันบอด
ที่ไปทบเส้นยันคือชนกันถูกต้อง
ชนกันกับเส้นยัน
ไปไปแตะกับเส้นยันเนี่ย
ไม่ไปแตะไม่ให้แตะกับเส้นยันอย่างเด็ดขาด
แต่ละยันแตะกันไม่ได้
เพราะอะไรฮะถ้าเกิดผมถามแบบความรู้
อักขระมัน อักขระมันบอด
มันบอด
เขาเรียกเกิดการวิบัติวิบัติในอักขระ
อืม
แต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งบางอาจารย์ในภาคใต้เนี่ย บางทีเขา ชักเส้นกระดูกยันเนี่ยเป็นตารางเป็นตาราง แต่ด้วยความที่ว่าหลวงพ่อบางหลวงพ่อแก่ แก่จนดูเกือบไม่เห็นแต่เขาด้วยความพยายาม ด้วยจิตของเขาเนี่ยเขาดูเราดูใน รูป รูปของการเขียนของเขาเนี่ย ติดเส้นยันติดติดติดทับไปด้วยแต่ด้วยใจของเขาอ่ะ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์คิดว่ายันเนี่ยถูกต้องแล้ว
บริสุทธิ์ เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึง
ถูก
ถือว่า
คือเขียนถูกต้องแล้วใช่ไหม
เขาเขาไม่ถึงแต่เขาบริสุทธิ์แต่ว่ามองด้วยตาเนื้อนะมันมองเห็นว่ามันชนกันแต่ว่าในความของบริสุทธิ์ของเขาบริสุทธิ์แล้วคือ
ครับ
อืม
ยันแต่ละตัวเนี่ยต้องก็อยู่ที่หนึ่ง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 มันจะเกิดพลังของเขาในตัว
จะบอดไม่บอดมันอยู่ที่ใจแล้วแต่ว่าด้วยถ้าเราเป็นคนธรรมดายังดูเห็นต้องพยายามเขียนอย่าให้
อ่าอยู่ที่ใจด้วย
บอด
อย่าให้ชนกัน
อย่าให้ชนกัน
อย่าให้ติดเส้นยัน
ถือว่าเป็นยันไม่วิบัติ
อ๋อตอนนี้แสดงว่าสังคมรุ่นใหม่ที่อันนั้นอยู่ก็เป็นสิ่งที่คิดผิดกับผิด
บางทีเขาก็คิดผิด
ใช่ใช่คิดผิดคิดผิด
คิดผิด คิดผิด
คือต้องคิดในแง
คิดผิดปฏิบัติผิด่ด้วย
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ความคิดด้วยมันอยู่ที่ความคิด
ในแง่ลึกต้องศึกษาในแง่ลึก
เชื่อในของที่ผิดด้วย
ครับ
แล้วไปปรารถนาสิ่งที่นอกเหนือพระพุทธองค์สั่งสอนไว้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีความรู้เมตตาแล้วกูจะต้องการเอาผู้หญิงคนเดียวกูจะเอาคนนี้ให้ได้กูต้องทำอย่างนั้นให้ได้มันเป็นเสน่ห์ไม่ใช่
อืมอืมอืม
มันผิด
อืมอืม
ไอ้นั้นมันกลายเป็น
อวิชชา
อวิชชาไปแล้วมันเป็นมนต์ดำแล้ว
ครับอันนี้คุณผู้ชมอาจจะเข้าความไปนิดหนึ่งว่าทำไมอาจารย์สมบูรณ์จะเน้นเรื่องผู้หญิงเป็นหลักนะฮะเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์สมบูรณ์ทบทวนกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าทำไมเพศแม่หรือผู้หญิงเนี่ย
เพศแม่ เพศแม่
ที่อาจารย์จะยกเชิดชูอยู่เสมอเนี่ย
ผมเชิดชูสูงที่สุดในโลกนี้ที่ผมเกิดมาผมจะเคารพประเภทผู้หญิงมากที่สุดเพราะเป็นประเภทแม่
ครับ
ถ้ามีความรู้อยู่หนึ่งตัว
อืม
ลูกก็มีหนึ่งตัว
ครับ
ลูกผู้หญิงนั้นมีหนึ่งตัว
ครับ
ลูกทำผู้หญิงคนโน้นทำสามครั้งไม่รู้ถูกไหมแต่ถ้าลูกผู้หญิงทำลูกครั้งเดียวถูกนะ
อืม อืม
เพราะให้กำเนิดเรามา
อืม
เรามาลอดช่องเขาครับของเขามา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงดูเรามา
ครับ
มันมีพระคุณอย่างสูงสุดอย่าง่ายไปนึกว่าผู้หญิงเป็นของเล่นเป็นของที่ระบายอารมณ์ของเราทางเพศไม่ใช่
ครับ
นั่นคือแม่ของเราอย่างแท้จริง
ครับ
ถ้าเราไปแต่งงานกับใครคนหนึ่งไปได้เป็นเป็นผัวเป็นเมียอย่างที่ว่าถูกต้องตามประเพณีที่เขาทำกันมา คนคนนั้นคนผู้ชายคนนั้นจะตกเป็นบุตรของผู้หญิงคนนั้นทันที
อืม
เพราะอะไร
อืมอืม
เกิดเป็นผู้ชายเมื่อเกิดมาไปพบผู้หญิงจะกลับทบทวนถึงความหลังที่เรายังเป็นเด็ก
ครับ
คือน้ำนมแม่
อืม
พอเห็นนมเมียจะคิดยังไง
ครับ อืม
มันจะคิดกูจะกินดูบ้าง
อืม
ก็เรากินนมเมียกับลูกเมีย
อืม
นี่มันเป็นอาถรรพ์ด้วยนะ เป็นคำที่ว่าต้องสรรเสริญไว้
ครับ
คนไหนดูถูกผู้หญิงคนไหนทำลายผู้หญิงคนนั้นจะเสื่อมไปโดยปริยายเพราะอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็จะพูดว่าอย่าไปยุ่งลูกเมียเพื่อนนะ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า